สวัสดีครับผมวันนี้วันที่สิบหกสิงหาปีหกสามนะฮะ วันนี้จะเก็บงาน ทำคลิปทำงานต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไป วันนี้จะได้เก็บเรียบนะครับผม เก็บเรียบก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เก็บเรียบตกแต่งนิดหน่อย งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้ง องค์ขี่หินน้ำโขงเก้านิ้วพระอุปคุตใบบัวนะครับแล้วก็พระลายผ้า ที่ทำงานข้างเก่านะครับ มาทำให้มันเสร็จวันนี้เหี่ยนะครับ องค์นี้ก็เสร็จละ สรุปวันนี้ เล่งงานเสร็จสององค์นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องนิกร คนสร้างศิลปะนะครับช่อง YouTube น้องใหม่ ช่าง ช่างบ้านนอกนะครับ จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ ติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สามนะครับผม อีกเบอร์นะฮะ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม นะครับ ติดต่อมาปรึกษางานได้นะครับผม นี่นะครับงานต่อไปนี่คงจะเป็นงานพระปางประธานพรเก้านิ้วหินขาวครับงานต่อไป เป็น รูปแบบของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับผม แบบองค์ขาวที่ทำไว้คลิปก่อนนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าเอ่อคลิป คลิปผมนี่ บอกตรงนะฮะคลิปผมนี่จะอู้กำเมืองนะฮะคือแฟน คือลูกค้า YouTube แฟนใน YouTube บางท่านอาจจะฟังบ่เข้าใจนะครับเพราะอู้กำเมืองนะฮะ เดี๋ยว แฟนๆบางท่านก็คอมเมนต์มานะครับว่า เออ อู้ภาษากลางได้ก็มันฟังบักเข้าใจ อู้กับเมือง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะอู้เป็นภาษาไทยแล้วครับผมภาษาภาคภาษากลางนะฮะคือ ลูกค้าทุกภาคส่วนจะได้เข้าใจนะครับ จะอู้ภาคกลางไปเลยนะครับแบบ แบบคนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผม นี่ครับงานเพิ่งเสร็จใหม่พระอุปคุตครับ พระลายผ้าปางสมาธิที่นะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ตัวเองนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้องใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิป เพียงแค่นี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ